สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านด้วยนะครับผม เห็นน้องใหม่ไหมครับ ตัวดำเมี่ยมเลยครับผม ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็ลูกสาวนอนเล่นนะครับ เล่นจนแบบหายหมดเลย <laughs> น้องใหม่ตัวดำเมี่ยมเลย นี่ครับผมน้องไม้วันนี้แหละลูกเร็ว ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมฝากดูคลิปให้น้องใหม่ด้วยนะครับ โอ้น้องใหม่จำไม่ได้เลยครับ ตัวดำมากนะครับ นี่ครับ ตัวดำจำไม่ได้เลยครับ ดูครับทุกคนโอ้ลูกสาวเปลี่ยนไปทำไมมอมแมมอย่างนี้ลูก นี่ครับทุกคนครับนี่ครับมอมแมมมากเลยมาสวัสดีค่ะสวยๆลูกไปเหลือแต่ลูกตา นี่ครับ <laughs> เหลือแต่ลูกตาสนุกใหญ่เลยนะเนี่ย นี่ได้เล่นเต็มที่ครับผม ปล่อยให้เล่น เหลือแต่ลูกตาเนี่ยเห็นไหมนี่เมี่ยมเลยเนี่ยเออไปเล่นอะไรมาเนี่ยนี่ครับ ดีนะครับ ช้างได้เล่นแบบนี้ก็สุขภาพเขาจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ดีต่อร่างกายของน้องช้างด้วยนะครับผมจำน้องใหม่ไม่ได้เลยครับผมดำหมดเลยนะครับ เล่น <laughs> เล่นจนมอมแมมนะครับ นี่ครับ ถูกใจเขาแหละครับผม ก็คงต้องพาน้องใหม่เดินทางไกลนะครับผมน่าจะได้ไปภูเก็ตนะครับ ผมคิดดูแล้วผมน่าจะเอาน้องใหม่ไปไว้ภูเก็ตนะครับ แล้วก็ทำเอาไปทำโลกโลกสวยนะครับ ก็ให้อยู่แล้วก็อาจจะให้ลูกชายดูแลให้นะครับ จะเอาไปให้ลูกชายดูแลให้ที่ภูเก็ตนะครับ ก็ผมก็ คงต้องพาน้องใหม่เดินทางไปลุยที่ปากใต้อีกสักรอบนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ไม่ได้อยู่มาหลายปีนะครับ เมื่อก่อนก็ สิบสี่ ปีที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคใต้นะครับ เนี่ยก็จะเอาน้องใหม่ไปไว้ที่นู่นนะครับ ก็รอดูอีกสักเดือนสองเดือนถ้า ทางนู้นเขาเปิด ต้อนรับเปิดรับเวลาไหนก็คงจะได้เข็นไปนะครับ ตัดสินใจว่า จะเอาไปแน่นอนครับผม เปลี่ยนที่ทำมาหากินสักปีสองปีแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม เพราะว่า ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปครับผม จริงๆผมก็ ผมไม่ไป <laughs> ไม่อยากไปเพราะว่ามันไกลแค่นั้นนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะผมก็เคยอยู่แถวปากใต้นานนะครับ แต่ว่าผม รู้สึกว่ามันไกลไกลนะครับ เวลาเราไปไหนไปธุระหรืออะไรเงี้ยมันมันเดินทางลำบาก แต่ทุกวันนี้มันสะดวกตรงที่เรานั่งเครื่องก็ได้ครับ เวลาเราไปธุระอะไรเงี้ยครับ นี่ครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาเข้าที่นอนแล้วครับผม ค่ำมากแล้วครับผม ลูกสาวเล่นจน หลงจนลืมแล้วนะครับ นี่ก็พลายแก้วนะครับ ทุกคนนี่พลายแก้ว พลายแก้วก็อยู่ติดติดกับน้องใหม่นี่แหละครับผมนี่พลายแก้วงาสวยมากนะครับ พลายแก้วก็อยู่ติดกันกับน้องใหม่นะครับ ผมก็มีบุญหลายน้องใหม่พลายแก้วนะครับ มีสาวน้อยอีกเชือกหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีอยู่สี่เชือกครับทุกคน เรากำลังพาน้องใหม่เข้าบ้านกันครับ ผมก็เดินผ่านพลายแก้วมาครับผม นี่ครับเข้าบ้านแล้วครับผม นี่ครับอาการของ น้องใหม่เล่นนะครับ เล่นจนเหนื่อยนะครับ แล้วก็จะมีสภาพแบบนี้ครับผม นี่ นี่ครับเล่นจนเหนื่อยนะครับ ปล่อยให้เล่นจนเหนื่อยเลยครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพลายแก้วนะครับนู่นไกลๆนู่นครับผมอันนี้ก็ สาวน้อยนู่นก็ข้างหลังนู่นก็จะเป็นบุญหลายนะครับ ผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับ ฝากดูคลิปเปิดคลิปทิ้งไว้ เพื่อให้น้องใหม่ได้ค่าขนมด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ